สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ลูกจ๋าหายไปใส่เบิดมิดอิมซิมค่ะบ่มีหอดอยู่ในน้ำค่ะพี่น้องกาบกาบกาบจะสิลองเอิ่นเบิ่งค่ะนี่อยู่ใส่กาบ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 เอาว่าแกแกกิบุฟเฟ่ไหมคะนะกาบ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 เดี๋ยวโอ้อยู่พุ่นค่ะเบิ่งห้องตอบอยู่ค่ะได้ยินเสียงกาบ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 พูดค่ะอยู่ใต้สะพานทางฟังพุ่นค่ะกำลังลอยมาเร็ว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 บินมาแล้วค่ะป้านอยู่ไกลไปเลยเบิ่งได้ค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งได้ยินเสียงแกบินมาค่ะอยู่ไกลกับบินมากาบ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 เร็ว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 เห็นบ่ค่ะเห็นบ่โอ้ยแฟนจ๋าเบิ่งเห็นบ่ค่ะโอ้ยพากันไปใส่มาลูกเบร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 ก <laughs> บินไกล
Ça les autres, ça y est.
จุดหนึ่งกำลังมาค่ะบินมาแล้วค่ะบินมาแล้วค่ะพี่น้องเบิ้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 งค่ะอยู่ไกลแท้ได้ค่ะประมาณใกล้ๆค่ะห้าร้อยเมตรก็ได้ยินเสียงกาบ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 เร็ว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 เบรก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 เลยอีกแล้วเลยอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเสียงแดดมันส่องค่ะเห็นปะโอ้ยไปใส่เบิร์ดมาบ่ครบแล้วนี่เร็ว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 ขึ้นมาลูกขึ้นเรือมาขึ้นมาขึ้นมาพูดค่ะอีกจุดหนึ่งกำลังลอยมาอยู่ฟังคุณค่ะ
Ouais, il est beau.
กำลังลอยมากำลังลอยมา
trois, quatre, cinq, six, sept,
อีกสองสองตัว กมเบีย
Amène ta gamelle, elle est où ta gamelle?
หาเต้าอีบาวมองเทละอีเลียเดี๋ยว
Un petit peu, il veut pas que tu viennes bien.
นะนะลาพันแล้วก็แม่ขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 โอ้เป็ดฝรั่งกาบกว้ากว้ากว้า
Trop, garde-en un peu pour demain peut-être. Allez.
นะนะเดี๋ยวแม่เอามาลูกมา
Allez.
เอิดหมูมาอยู่ขึ้นมาขึ้นมา
Allez. Allez.
เร็ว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 อันต้มผักผสมเขาให้ค่ะต้มผักหม้อหนึ่งค่ะผสมผสมเขาให้ขึ้นมาแม่ลูกขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่บ่กินแม่นบ่นี่มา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 
Allez.
เร็ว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 เป็ดบ้านมาอดเด้
Déjà, tu coups dans l'eau, sans faire trop peur.
นอน นอนเนาะ
Tu vois ce que c'est. Vas-y.
เอาซีมเบิ้งสันเพิ่นอยากซีมอืมขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่
Allez, coin, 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 coin.
กินในน้ำพุ่นมาแม่จ้าฝูงแล้วพาโมงขึ้นมาลูกแล้ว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 
Allez, allez. Allez, coin, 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 coin.
อืมแม่แม่ แม่
Coin, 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 coin.
อย่าลีลาแม่มาบ่บ่เลทปานใดเด้ล่ะก็สี่โมงสี่สิบแค่สิบนาทีก็สิงอนตีเร็วเด้อเร็วเด้อเป็ดบ้านมาบ่ได้กินเด้พูนค่ะซุมหนึ่งอยู่ฟังพุ่นค่ะซุมหนึ่งอยู่ฟังพุ่นค่ะกาบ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 เอาคือบ่ขึ้นมากันถ้าให้เป็ดบ้านมาแย่งบ่ฮะถ้าให้เป็ดบ้านมาแล้วค่อยสิกินกันบ่หืมต้องให้มีคนแย่งมันบ่มื้อนี้บ่หิวปานใดค่ะเพราะว่าอันบรรยากาศดีผู้ใดก็อันโยนเหยื่อโยนเหยื่อให้กินค่ะสงสัยเพิ่นเลยบ่หิวกันแต่ก็มาค่ะมาหวัดดีไกลปานใดก็บินขึ้นมาแม่นบ่กินก็มาค่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากาบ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 พูนค่ะซุมหนึ่งกำลังลอยมาน่าจะเป็นเป็ดบ้านค่ะบ่กินก็มาหวัดดีค่ะได้ยินเสียงขึ้นมาขึ้นมา
Allez. Allez, coin, coin, coin.
เร็วเร็วเร็วแป้ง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 เอาเฮ็ดหยัง
Allez, il vient, allez, il vient, allez, allez. Ah, voilà, allez. Allez.
มามา มากลับกลับกลับ กลับจ่าฝูงบ่ทันมาค่ะแม่นบ่จ่าฝูงแม่นสองตัวสามตัวพุ่นนะคะกลับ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 
Allez, allez, allez. Allez. Normal,
เร็ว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 ถ่าจ่าฝูงค่ะจ่าฝูงท่านมาสองสี่
une centimètre.
หกแปดเก้า
Allez, viens. Allez, allez.
อีกสามตัวค่ะกำลังมาจ่าฝูงค่ะจ่าฝูงกำลังมาจ่าฝูงไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นค่ะโอ้ยเนาะข่อยละเงิดเจ้าเอลาลาเชฟอิลิลบะซีเชฟอินปาลาอีอีมองปะเดี๋ยววิละบ่
Coin, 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 coin. Coin, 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 coin.
เร็วเร็วเร็วคือลีลาแถวว่าลอยแบบซุ่มอื่นละบินมาฝ่าวค่ะบ่กล้าขึ้นก้อนจ่าฝูงค่ะเร็วลูกเร็ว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 มาแล้วกราบกราบมาแล้วค่ะจ่าฝูงมาแล้วจ่าฝูงมาแล้วค่ะลูกน้องถ้าถ้าจ่าฝูงค่ะบ่ยอมขึ้นมาหอดก่อนอืมมาแล้วค่ะบินมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้วเร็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 วเบรกเบรก
Allez.
<laughs> แล้ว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 อืมเดี๋ยวจ่าฝูงมาแต่เบิ่งที่พากันขึ้นค่ะ
Allez, coin, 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 coin.
กราบ กราบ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 
Allez. C'est pas les, les deux roues, ils sont par là.
Non, il est pas là. Peut-être cent mètres kilomètres dans la maison.
Ils couvent, elle doit être, elle doit être dans l'air. Elle doit être de l'autre côté là-bas en train de couver.
เออ
Il couvrait deux, pas pas l'abandon.
เอามันเล่นน้ำค่ะมันไปเลยแล้วลูกแล้วแล้วกลับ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 จ่าฝูงบ่ขึ้นกับบ่ขึ้นค่ะเออบ่พากันขึ้นมาเล่นน้ำเสยอยู่
J'arrive là, là-bas, ça y est.
มาแล้วจ่าฝูงมาแล้วค่ะจ่าฝูงมาแล้วค่ะตกต้นตกต้นมาแล้วจ่า
Allez.
ฝูงมาแม่มาแม่จ่าฝูงมาแล้วลูกแล้วแล้วแล้วเห็นบ่ค่ะมาแล้ว
Allez, allez, allez. Allez.
<laughs> จ่าฝูงค่ะจ่าฝูงมาสามือนี่โอ้ยเจ้าลีลาเนาะเจ้าเนาะหมูกระทาอยู่เขาหิวจะใส่ขาดแล้วว่านะ
Allez, allez.
ลีลา <laughs>
Allez, coin, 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 coin.
แล้วลูกแล้ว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 แล่นแล่นแล่นหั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 นจ่าฝูงมาแล้วจ่าฝูงมาแล้ว
Viens.
แล้ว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 
Allez. Allez. Allez.
ย่านเฮ็ดหยังจำเสียงแม่บ่ได้ติฮะกินแม่กินแม่เร็ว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 จ่าฝูงมาแล้วค่ะทางนี้ขึ้นมาแล้วค่ะเห็นบ่ท่านจ่าฝูงบ่ขึ้นก็บ่ขึ้นค่ะแม่นมาฮอดก่อนก็บ่พากันขึ้นมาค่ะอันนี้จ่าฝูงมาจังค่อยพากันขึ้นค่ะอัศจรรย์สัตว์ป่าอะไรเร็วเร็วแม่นั่งถ่ายอยู่นี่แดดเมื่อนี้แดดค่ะ แดดบรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องมึงโชว์บรรยากาศคนก็ย่างเต็มเอ้าคนดำก็เห็นบ่นิโก้ค่ะกินแม่ลูกกินแม่ทาเป็ดบ้านมาแย่งบอกค่อยสิกินเบิ่งขึ้นมาแล้วค่ะ
Viens là, coin, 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 coin. Allez.
เบิ่ง
Allez, viens, viens. Viens, viens.
จ่าฝูงบ่ขึ้นมากับบ่พากันขึ้นมาเอากินแม่ลูกกินแม่กินแม่เร็ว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 จัดการจัดการ
Allez.
จ่าฝูงเอาแม่ลูกเอาเลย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 ย่านเฮ็ดหยังแม่เอามาให้กิน
Ah, allez, allez, voilà.
เร็วเร็วอืม
Voilà, allez, allez.
ตัวใดกินก่อนกับตัวนั้นละ อิ่ม อ่ะ
Mmh, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
อืม
Mmh.
ภาคกูภาคทั้งข้างค่ะชีบองชีบอง คนว่าเสียบ
Oui, c'est bon, c'est bon, c'est bon, allez.
เสียบเสียบเสียบเนาะ เอ อ
Coin, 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 coin.
กาบ กาบอยู่หันละคันหัวหน้าบ่กินเจ้าก็บ่กล้ากินก่อนหัวหน้าเนาะเว้ยเนาะนั่นนั่นเบิ่งดูค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งหวงหวงหวงอันแม่ก็คือเฮ็ดให้ซองกล่องอยู่แย่งกันเฮ็ดหยังฮะกินกินกินเร็ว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 เอา เอาแย่งกันบัดนี้เอา
Ah, voilà, voilà. Allez.
กินแล้วๆกินแล้วๆเอาตัวนั้นคือเสยเตยเว้ยค่ะเพิ่นสิอิ่มแน่นะคะเพิ่นตัวนั้นเพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศดีผู้ใดก็ย่างผ่านก็เจ้าก็อั่นเอาขนมปังโยนลงน้ำให้ค่ะกินลูกกินได้แล้วลมเสียงลมค่ะวือวืออยู่กิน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 มื้อวานแม่ก็บ่ได้มาหาอันแหบแต่กันน่ะแหล้วเนาะเจ้าก็เลยอยู่น้ำกันอยู่ก็เลยอันข้าวสองกล่องก็ไปกินอยู่กล่องเดียวกันค่ะอีกกล่องนี่อันบ่มีตัวกินมักแย่งกันมักแย่งคักกินเลยกินเลยกินเลยกินแล้วก็อิ่มอืมอันจ้าฝูงบ่กินกะบ่กินเงือดหลายคันคนเฮามันสิห้ามกันได้บ่ค่ะหัวหน้ามาก่อนบ่มาต้องร้อยซิมเนาะค่ะอันนี้บ่ค่ะบ่ขึ้นน้ำเลยแต่ว่ามันพากัน อิ่มมันบ่แม่นบัดใดแท้มันถ่าจ่าฝูงค่ะกินลูกกินได้แล้วสงสัยเป็ดบ้านนั่นเขาเจ้าขังมั้งค่ะมื้อนี้บ่เห็นมาแย่งบ่เห็นมาแย่งเป็ดป่าเลยค่ะโอ้ยลมแดดแห้งๆค่ะมื้อนี้แดดแห้งอันอุตส่าห์ต้มมาให้คันผักธรรมดาก็บ่ค่อยกินค่ะต้องต้มไปเปื่อยจั่งค่อยพากันกินเอาไปไสล่ะบัดนี้ฮะไปไสล่ะบัดนี้ฮะไปไสกัน
Allez, allez. Qu'est-ce qu'ils vont?
ฮะ
Coin, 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 coin.
เจ้าสิแล่นไปไสกันเหรอฮะขึ้นมาแม่กลับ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 อะไรอืมเอาแนมผู้สาวเอาแย่งผู้สาวแม่นสามหนุ่มหนึ่งหนึ่งสาวสามหนุ่มค่ะไปแล้วไปแล้วแย่งผู้สาวน้ำกลนผู้สาวออนซ่อนไปแล้วค่ะไปปล่อยเขาไปโลดนุ่มสาวน่ะพวกเจ้าก็กินต่อตัวโอ้ยเนาะป้าเสน่ห์แรงค่ะลูกจ้าเสน่ห์แรงค่ะสามหนุ่มค่ะลุ่มลุ่มล้อมหนึ่งสาวสามหนุ่มค่ะโอ้ยเบิ่งค่ะอยู่ในน้ำพี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่ง
Allez, mange tout, toi. Personne, vas-y.
เบิ่งค่ะหวานแววกันในน้ำค่ะโอ้ยมีผู้อารักขาสามสามผู้อารักขาค่ะเบิ่งในน้ำค่ะให้เบิ่งหนึ่งสาวสามหนุ่มอ่อน
Ah, c'est magique, les canards, je le sens.
ยังลอยน้ำเร็วอยากลอยน้ำเก่งคือเป็ดเด้เนาะค่ะ
Mmh.
เอาใจออกระบสองลุมน้ำกลนต่อยๆค่ะ เอาไปอีกแล้วหนึ่งคู่ โอ้ย ไปอีกแล้วค่ะ เอาลูกสาวข่อยขึ้นมาหลายใจแท้ค่ะ ไปอีกแล้วค่ะ อันนั้นหนึ่งสาวสองหนุ่ม หนึ่งสาวสองหนุ่มทั้งพุ่นนั่นหนึ่งสาวสามหนุ่มค่ะ หาแม่ลูกมาแม่ ไปอาดลาด โอ้ย ไปบ่สร้างมาล่ากันเลยเนาะเจ้าเนาะ สองหนุ่มขึ้นมาแล้วค่ะ แต่เบิ่งเด้อ สู้เขาบ่ได้ สู้นุ่มนั่นบ่ได้ค่ะ นุ่มนั่นติดอ่อนตอนอ่อนตอนไปกับผู้สาว เอาขึ้นมาละ มาแล้วๆจะสิไปง้อเฮ็ดหยัง งามพุ่นปานนั่นติ มามาขึ้นมากินมันอิ่มท้อง บ่ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้ว เป็ดก็มีหัวใจเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาแล้วค่ะบ่สู้
J'aime bien, il descend dire non.
<laughs> บ่สู้อั่นบ่สู้หนุ่มในน้ำนั่นค่ะ ตัวนั้นของแท้ค่ะ ใจสู้ค่ะ ผู้สาวไปไสไปนำแต่สองตัวนี้ใจออกขึ้นมาก่อนค่ะ อ่ะสิลงไปหาเขาอีกแล้ว อ้าวอันนั้นก็ใจออกเหลืออยู่ตัวเดียวค่ะ รักเดียวใจเดียวเพิ่นว่าไปสองคู่ มาสู้บ่ได้ก็ขึ้นมากิน ครับครับ
Bonjour. Bonjour.
โอชู ย่านคนดำ คนดำขนมปังมารอค่ะ ไปแล้วบ่บ่สั่งบ่ลาแม่เลยเนาะ เห็นขนมปังคนดำไปแล้วค่ะ มากหลายขนมปังลงน้ำ เอาสองตัวนั้นขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง สองตัวนั้นขึ้นมาแล้ว จ้า วันนี้ก็พามาหาน้องเป็ดคือเก่าเนาะค่ะ ไปกินขนมฝรั่งแล้วค่ะ ลืมขนม ลืมขนมไทยกินขนมฝรั่งแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยมากลับมาพ้อกันเด้อค่ะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาก็ติดตามอาจารย์เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Elle passe, ça flotte, j'aime bien aussi.